สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Ace ช่องที่นำเสนอข้อมูลและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ เพื่อคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ MG ZS รุ่นปี 2025 รถยนต์ SUV ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อรองรับทุกสมาร์ทไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ MG ZS รุ่นปี 2025 มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ภายใต้แนวคิด BRIT Dynamic ที่ให้ความสำคัญกับการออกแบบสมรรถนะการควบคุมและความปลอดภัยตามมาตรฐานยุโรป ไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์ที่ควบคุมการเปิดปิดอัตโนมัติ ไฟส่องสว่างสำหรับขับขี่เวลากลางวัน DAYTIME Running Light และไฟท้ายแบบ LED ที่เพิ่มความปลอดภัยและความสวยงามให้กับตัวรถ ภายในห้องโดยสารของ MG ZS ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันตกแต่งสไตล์ทูโทนด้วยสีน้ำตาลและสีดำ เบาะหนังสังเคราะห์สุดหรูเบาะคนขับปรับได้ 6 ทิศทาง และหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ 10 นิ้วที่รองรับระบบปฏิบัติการ Apple CarPlay และระบบเชื่อมต่อมัลติมีเดียกับสมาร์ทโฟนระบบ Android นอกจากนี้ยังมีระบบกรองอากาศและฝุ่นขนาดเล็ก PM 2.5 เพื่อสุขภาพที่ดีของผู้โดยสาร MG ZS รุ่นปี 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์วให้กำลังสูงสุด 114 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาทีพร้อมแรงบิดสูงสุด 150 นิวตันเมตรที่ 4,500 รอบต่อนาทีระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT 8 สปีดสามารถปรับโหมดพวงมาลัยได้ถึง 3 โหมดได้แก่ Comfort Normal และ Sport เพื่อความสนุกสนานในการขับขี่ ระบบความปลอดภัยของ MG ZS รุ่นปี 2025 ถูกยกระดับด้วยระบบ SYNCHRONIZED Protection System กว่า 12 ระบบรวมถึงระบบเบรกมือไฟฟ้า EPB Electronic Parking Brake ระบบป้องกันการไหลของรถโดยไม่ต้องเหยียบเบรกค้าง AVH Auto Vehicle Hold พร้อมสัญญาณเตือนระยะถอยหลังและถุงลมนิรภัยด้านหน้าด้านข้างและม่านถุงลมนิรภัยรวม 6 จุดเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้โดยสาร สำหรับราคาจำหน่ายของ MG ZS รุ่นปี 2025 ในประเทศไทยมีดังนี้ รุ่น D ราคา 599,000 บาท รุ่น X ราคา 649,000 บาท รุ่น V ราคา 689,000 บาท นอกจากนี้ MG ยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่สนใจซื้อ MG ZS รุ่นปี 2025 โดยมีข้อเสนอพิเศษดังนี้ ดาวน์เริ่มต้นเพียง 10% ฟรี ประกันภัยชั้น 1 พร้อมพอ รอเรือ บอ นาน 1 ปี ฟรีชุดพรมปูพื้น โปรโมชั่นนี้สำหรับลูกค้าที่ซื้อรถยนต์กับผู้จำหน่ายรถยนต์ MG อย่างเป็นทางการทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 เท่านั้น MG ZS รุ่นปี 2025 ยังมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการอัจฉริยะ iSmart ที่สามารถสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยครั้งแรกในโลก ทำให้การขับขี่เป็นเรื่องง่ายและสนุกยิ่งขึ้น ระบบนี้สามารถเรียนรู้พฤติกรรมการขับขี่ของผู้ใช้ และเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน iSmart ทำให้คุณสามารถควบคุมรถยนต์ของคุณได้ทุกที่ทุกเวลา นอกจากนี้ MG ZS รุ่นปี 2025 ยังมีรุ่นพิเศษ 100 Anniversary Special Edition ที่มาพร้อมกับอุปกรณ์และฟีเจอร์พิเศษ เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 100 ปีของแบรนด์ MG โดยรุ่นพิเศษนี้มีราคา 659,900 บาท สำหรับผู้ที่สนใจ MG ZS รุ่นปี 2025 สามารถทดลองขับได้ที่โชว์รูม MG ทั่วประเทศหรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ของ MG เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม ขอบคุณที่รับชม Auto Ace อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ